มาอีกเรื่องหนึ่งที่หลายฝ่ายให้ความสนใจก็คือการออก หรือว่าลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร ให้สหรัฐออกจากองค์การอนามัยโลก นะคะองค์การอนามัยโลกคือ World Health Organization นะเป็น เขาเรียกเป็น องค์กรระหว่างประเทศอยู่ภายใต้ร่มของสหประชาชาตินะแต่ว่า มีภาระหน้าที่ในเรื่องของการดูแลสาธารณสุขของโลกนะฮะเป็นออองค์กรที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่เจนีวานะฮะ ก็ทำหน้าที่ในการ ดูแล ควบคุมนะคะไม่ให้เกิดปัญหาสุขภาพใหญ่ๆระดับโลกนะคะก็ทำงานอย่างเช่นถ้ามีโรคระบาดก็ต้องมีการเข้าไปบริหารจัดการ มีทีมวิจัยมีอะไรเป็นของตัวเองเป็นองค์กรที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ ดับเบิลยู เอช โอ มาตั้งแต่สมัยที่โควิดระบาดนะคะปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก ก็โมโหนะคะที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย ไม่ยอมจัดการเรื่องโควิดนะ แล้วก็ ตอนนั้นนะทรัมป์ก็บอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยผอ.ก็คือเกรเบยูซุสเนี่ยได้สมรู้ร่วมคิดกับจีน รู้เห็นในเรื่องของปล่อยโควิดออกมานะคะทรัมป์ก็ไม่พอใจหนักมากแล้วก็ถึงเวลาเอาคืนนะเอาคืนจริงๆแล้วก่อนที่ทรัมป์ จะเข้ารับตำแหน่งเนี่ยสมัยที่เป็นผู้นำสมัยแรกปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เคยจะเอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ มาแล้วนะแต่ว่าชัดเจนนะชัดเจนว่าคราวนี้ไม่ปล่อยแน่ๆคราวที่แล้วทำไม่สำเร็จนะ โดยเมื่อคืนที่
This is actually an executive order designating the cartels and other uh, organizations to be foreign terrorist organizations.
ผ่านมานะคะ ทรัมป์ ลงคำสั่งฝ่ายบริหารแล้วก็ให้เหตุผล ในการเอาสหรัฐออกจาก
That's a big
องค์การอนามัยโลกนะคะบอกว่าเนื่องจาก ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย ล้มเหลว ในเรื่องของการจัดการกับการระบาด ใหญ่ของโควิด สิบเก้า และวิกฤตด้านสุขภาพระหว่างประเทศอื่นๆนะทรัมป์โจมตี ดับเบิลยู เอช โอ แบบตรงไปตรงมาด้วยนะว่าอยู่ภายใต้การควบคุม และอิทธิพลทางการเมืองที่ไม่เหมาะสมของประเทศสมาชิก วงเล็บ
Pakistan was already facing
จีนนะ
threats
ทรัมป์ไม่พูดตรงๆแต่วงเล็บว่าจีนนะเพราะว่ายังโมโหเรื่องโควิดอยู่
typhoid,
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐเนี่ยคือ
polio.
เอ่อถูกเอาเปรียบนะเพราะว่าสหรัฐคือผู้บริจาคเงินรายใหญ่ให้กับ ดับเบิลยู เอช โอ
Outbreaks,
แล้วก็ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะ
skin infections,
ดับเบิลยูเอช โอ ไปเข้าข้างจีน
respiratory tract infections, malaria.
ทรัมป์บอกว่าทำแบบนี้เท่ากับว่า ดับเบิลยู เอช โอ กำลังฉ้อโกงสหรัฐ และการฉ้อโกงจะต้องยุติลงเดี๋ยวนี้นะก็เลยลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งหลังจากมีคำสั่งฝ่ายบริหารออกมานะคะ กระทรวงต่างประเทศจีน โฆษกก็คือกัวเจียคุนออกมาแถลงข่าวเลยนะคะ บอกว่าจริงๆมันมีบทความนะว่า เอ่อ คือใน ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย ฟันนะหรือว่าเงินทุนส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ พี่นาจำไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ หนึ่งในห้านะ หนึ่งหรือสองในห้าของเงิน งบประมาณของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมาจากสหรัฐซึ่งเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าถ้า สหรัฐไม่อยู่แล้วเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ จะลำบากมาก แล้วจะมีคนเดียวนะที่จะ fill the gap หรือว่าแทนที่สหรัฐได้ก็คือจีน วันนี้จีนออกมาเลยนะคะ ก็คือกัวเจียคุน ออกมาบอกว่า บทบาทขององค์การอนามัยโลกเนี่ยควรได้รับการส่งเสริมให้แข็งแกร่ง ไม่ใช่ทำให้อ่อนแอลง แล้วก็รู้สึกผิดหวังเล็กๆกับท่าทีของสหรัฐ และพูดด้วยนะคะว่าจีนจะยังคงยืนหยัด สนับสนุนให้ ดับเบิลยู เอช โอ ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะ ยังไม่มีการพูดว่าจะเข้ามาฟิล จำนวนเงินที่หายไปจากสหรัฐหรือไม่นะ แต่ว่าถ้าจะมีใครสักคนทำได้ก็จะเป็นจีน ก็ไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าอย่างที่เล่าไปเนี่ย ช่วงนั้น ปี สองพันสิบเก้า ต่อเนื่องถึง สองพันยี่สิบ การระบาดของโควิด สิบเก้า ทรัมป์เคยขู่แล้วนะคะ เริ่มต้นกระบวนการเอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้ว โดยบอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ ไปรวมหัวจีนนะคะ ทำให้เกิดการระบาดของโควิด แล้วก็ไม่ทำตามคำเรียกร้องของสหรัฐที่ให้ลงไปตรวจสอบต้นเหตุของการระบาดนะ แล้วก็ ไม่ยอมกดดันให้รัฐบาลจีนแบ่งปันข้อมูลการระบาด ทำให้โลกต้องตกอยู่ในความ มืดมิดอยู่ สอง ปีนะฮะ work from home นะ แล้วก็ไม่สามารถเดินทางได้ ซึ่ง ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็อธิบายนะว่าไม่ได้มีการปกปิด ไม่ได้มีการสมรู้ร่วมคิดกับจีนที่จะ ปิดบังอะไรสหรัฐเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่าไอ้ต้นตอของโควิดเนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไง ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้นะคะ เอ่อ ตอนนั้นกระบวนการเอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยดำเนินไป แต่ไม่สำเร็จนะ เพราะว่าทรัมป์ไปแพ้เลือกตั้งก่อน ไบเดนก็เลยไม่สานต่อนโยบายนะ ทรัมป์ก็เก็บความ แค้นเอาไว้นะ แล้วก็วันแรกของการสาบานตนเซ็นเลย ขอออก ฉันออกแล้วเซ็นแบบสะใจมากนะคะ เซ็นแบบสะใจมาก ไบเดนเนี่ย ทำแบบเดียวกันนะ คือ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ เป็นช่วงที่ทรัมป์ เอ่อ เริ่มกระบวนการเอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ ไบเดนเข้ามาวันแรกนะ ใช้อำนาจของประธานาธิบดีเซ็นคำสั่งบริหาร
That I will faithfully
ล้มเลิกกระบวนการของทรัมป์นะฮะ
Faithfully execute the office of President of the
ทรัมป์ก็เลยเอาคืนคราวนี้ ใช้วันแรกเหมือนกัน
States. Office of
เอาสหรัฐออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะ
Will, to the best of my ability,
อันนี้คืออันนี้คือเขาแบบเขาอะไรกันเนี่ยนะฮะ
serve, protect, and defend
ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วมัน
the Constitution of the United States.
จะมีผล ยังไงนะมัน consequential ขนาดไหน
So help you God.
การตัดสินใจครั้งนี้ consequential ก็คือว่ามันเป็นการตัดสินใจเป็นคำสั่งที่จะส่งผลกระทบต่อโลกมากน้อยขนาดไหนนะคะสุขภาวะของประชาชนสมมติเกิดโรคระบาดเนี่ยทำยังไงนะเพราะว่าเอาเข้าจริงมันมีงานหลายงานของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เราไม่ค่อยรู้อย่างเช่นการระบาดของเอ่อโรคหลายๆโรคในแอฟริกานะฮะอีโบลาอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ได้ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ลำบากนะเขามีความเชี่ยวชาญรู้เรื่องพื้นที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการโรคนะก็มีพวกหมอพวกอะไรทำงานในนี้เยอะมากนะแล้วถ้าเกิดมันเกิดโรคระบาดเนี่ยแล้ว ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอในการทำงานเนี่ยเพราะว่าเงินส่วนใหญ่มาจากสหรัฐเนี่ยเราจะทำยังไงนะฮะตอนนี้การถอนตัวสหรัฐยังไม่สมบูรณ์นะฮะเพราะว่ากฎหมายสหรัฐระบุว่าการจะออกจากองค์การระดับโลกเนี่ยอย่าง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งปีและต้องชำระค่าธรรมเนียมที่ค้างชำระทั้งหมดมาก่อนนั่นก็แปลว่างบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสหรัฐยังต้องให้นะยังมีเงินใช้อีกหนึ่งปีนะแล้วปี สองพันยี่สิบหก คือปีหน้าเนี่ยการออกจากการเป็นสมาชิกของสหรัฐจึงจะสมบูรณ์แปลว่าอะไรแปลว่ายังมีเวลาหายใจอีกหนึ่งปีแต่ว่ามันจะส่งผลสะเทือนต่อการวางแผนแล้วเพราะว่าเวลาเขาวางแผนเนี่ยโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมันต้องวางล่วงหน้านะอย่างจะทำงานวิจัยทำอะไรเพิ่มเติมโปรเจกต์อะไรต่างๆเพื่อเป็นการเอ่อเรียกว่ารับมือกับโรคอุบัติใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำวันต่อวันมันต้องวางแผนเพราะฉะนั้นกระทบแน่ๆนะฮะกระทบแน่ๆโดยออองค์การอนามัยโลกนะคะก็เป็นหนึ่งในองค์กรภายใต้สหประชาชาติก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จริงๆแล้วคนที่เริ่มให้มีการก่อตั้งคือสหรัฐนะคะเพื่อที่จะให้โลกเนี่ยได้มีกลไกมีแมคคานิซึมในการรับมือกับการเผชิญภัยพิบัติด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคเกิดใหม่โรคเก่าที่กลับมาหรืออะไรก็ตามนะคะสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินรายใหญ่ที่สุดของ ดับเบิลยู เอช โอ คิดเป็นร้อยละ สิบแปด ของเงินทุนทั้งหมดที่ ดับเบิลยู เอช โอ ได้รับบริจาคก็คือ หนึ่งในห้า ของเงินของ ดับเบิลยู เอช โอ มาจากสหรัฐโลกเรามี หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศนะ หนึ่งในห้าของเงินมาจากสหรัฐเพราะฉะนั้น ที่เหลือจะถมยังไงถึงจะพอนะยกเว้นจีน งบประมาณล่าสุดนะของ ดับเบิลยู เอช โอ อยู่ที่ประมาณ สองแสน ล้านบาทนะก็ก็เยอะนะก็เยอะ เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญหลายคนตอนนี้บอกแล้วนะคะบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐไม่สนับสนุนเนี่ยโครงการต่างๆที่อยู่ภายใต้สังกัดองค์การอนามัยโลกจะอยู่ในความเสี่ยงอย่างเช่นโครงการที่เกี่ยวข้องกับวัณโรคนะฮะซึ่งก็เป็นโรคติดต่อที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายที่สุดในโลกอีกอันหนึ่งก็คือ เอช ไอ วี เอดส์ นะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินแล้วแต่ว่ายังเป็นภัยคุกคามด้านสุขภาพอยู่รวมถึงโรคอุบัติใหม่ด้วยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ลอเรนซ์โอกอตติสนะคะ ได้ ให้สัมภาษณ์คนนี้เป็นคนที่มีบทบาทในเรื่องของการก่อตั้ง ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าการถอนสหรัฐออกจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยจะเป็นบาดแผลฉกรรจ์ต่อสุขภาพประชาชนทั่วโลกแล้วถ้าเกิดจีนเข้ามาเนี่ย สหรัฐจะสูญเสียอิทธิพลและบารมีในวงการสาธารณสุขโลกนะแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้เรื่องการเมืองนะเรื่องนี้มันไม่ใช่การแข่ง การมีบารมีมีอิทธิพลระหว่างจีนกับสหรัฐแต่มันคือ เอ่อสาธารณสุขของโลกนะคะสุขภาพของคนทั่วโลกจะตกอยู่ในความเสี่ยงโดยเฉพาะถ้าเกิดมีภัยคุกคามจากโรคอุบัติใหม่นะ นี่ก็คือ องค์การอนามัยโลก